สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เพชรปับปลาหน้าเป๊ะค่ะ
ตองนาตาลีนะคะ
คลิปนี้นะคะเราสองคนอยากจะมาทำขึ้นเพื่อเป็น inspiration นะคะให้กับน้องๆ เด็กๆ เยาวชนนะคะ ที่อยากจะมี รายได้แบบพี่ตองนะคะ
ความฝัน
ก่อนอื่นขอบอกก่อนเลยนะคะว่าแต่ก่อนพี่ตองมีอาชีพอะไรเอ่ย
กะหรี่เบอรี่กะหรี่นั่นเองนะคะ
พี่ตองเป็น Girly Berry นะคะคำคำว่า Girly Berry ในความหมายของพี่ตองคือ Girly Berry
กะหรี่
ขั้นเทพนะคะ ขั้นเทพของพี่ตองก็คือว่าเออแต่ก่อนพี่ตองมีรายได้วันหนึ่งเนี่ยเป็นหมื่นนะคะ
ใช่ค่ะ
ใช่แล้วพี่ตองก็มีความสุขกับชีวิตแบบนั้นของพี่ตองมากใช้ชีวิตละเลยอย่างนั้นเป็นเวลาเกือบสิบปี
เนาะเที่ยวกินเที่ยวกินอะไรอย่างเงี้ย
จนวันหนึ่งเนี่ย ใช่จนวันหนึ่งพี่ตองมีโอกาสได้มาเจอเพชชี่แล้วก็พี่ตองไม่เข้าใจนะคะว่าตอนแรกว่า Socialcam ว่า Facebook เนี่ยคืออะไร
ใช่
แล้วก็ไม่เข้าใจว่าการขายของออนไลน์เนี่ยมันจะดีหรอเพชรแม่จะทำดีหรือเปล่าอะไรเงี้ย
มันได้เงินน้อยดูถ
มันได้เงินน้อยดูถูกเงินูน้อยนะคะ
กอะไรเงี้ยพูดตรงแล้วดูถูกไม่ชอบอาการอาชีพขายของมันจะรวยเหร่อถ้าที่ตัวเองหาเงินได้เยอะอยู่แล้วอะไรเงี้ยเมื่อก่อนนะ
ใช จนวันหนึ่งพี่ตองได้มาเจอกับสมุนไพรลดน้ำหนักคุณนวลมณี
ใช่ ที่ตัวที่พี่ตองขายอยู่นี่เลยนะ
ตัวที่พี่ตองกินเริ่มเริ่มจากพี่ตองกินก่อนเนาะใช่หลังจากนั้นพี่เพชรชี่ก็เลยแบบว่าบอกพี่ตองว่าพี่ตองลองขายดูสิในเมื่อพี่ตองกินเองแล้วมันลงเองจริงๆพี่ตองก็เลยจัดเริ่มจากการขาย
เนาะเริ่มจากการขายคือตอนแรกไม่ได้คิดว่าจะขายจริงๆจังๆด้วยแค่ว่าเอามาเล่น
ใช่ หลังจากนั้นพี่ตองก็มีความสุขกับการขายสมุนไพรเพราะว่าวันหนึ่งขายได้ห้ากระปุกสิบกระปุกพี่ตอง happy และพี่ตองเป็นคนที่เก็บเงินเก่งมากๆอยากจะบอกตรงนี้เลยนะคะ
ๆอืม
กฎของการขายของออนไลน์นะคะกำไรเราได้มาร้อยหนึ่งเนี่ยพี่ตองจะเก็บเลยหกสิบแล้วก็ใช้ยี่สิบแล้วก็เก็บไว้เป็นทุนอีกยี่สิบนั่นคือหลักการขายเบื้อง่ต้นวันนี้พี่ตองมีอะไรบ้างจากการขายสมุนไพรมาทั้งหมดแปดเดือนคะ
ใช อ่าแปดเดือนนี้นะคะอ่าแค่เงินสมุนไพรอย่างเดียวนะไปเปิดอ่าร้านมินิมาร์ทที่บ้านให้แม่สามแสนกว่าบาทนะคะแล้วก็ซื้อรถยนต์คันหนึ่งครึ่งแสนเนาะ
ใช่ ลงตู้แช่ลงตู้เติมเงินอีกนะคะ
ตู้แช่ ตู้เติมเงิน
ซึ่งรายได้แปดเดือนมีเงินเกือบห้าแสนถ้าเพื่อนๆคิดว่ามันน้อยก็น้อยแต่สำหรับคนที่เคยทำอาชีพที่คิดว่าหาเงินได้ง่ายแต่วันนึงเปลี่ยนมาเป็นแม่ค้าออนไลน์แล้วมันได้เงินเยอะขนาดนี้จริงๆเพื่อนๆคิดว่าสมควรจะทำไหมนะคะ
หาเงินง่ายมากจริง อืม
เอาเป็นว่าการขายของออนไลน์ถ้าสินค้าดีอย่างสมุนไพรที่พี่ตองทานอยู่หรือว่ากินอยู่เนี่ย
ใช่
มันเป็นสินค้าที่ทุกคนทานแล้ว happy สร้างให้สร้างรายได้ให้กับตัวพี่ตองเองแล้วก็ทำให้ผู้บริโภคเนี่ยภูมิใจแล้วก็ happy กับรูปร่างที่ดีขึ้นเพื่อนๆควรจะเริ่มต้นนะคะใครที่ยังมองหางานใครที่ยัง anti งานออนไลน์อยู่หรือยังคิดว่าตัวเองมีงานประจำที่ทำอยู่มีเงินเดือนไม่เพียงพอลองเริ่มต้นดูแบบพี่ตองเนี่ยค่ะ
ลองเปิดใจดูค่ะตอนแรกพี่ตองแอนตี้มากคือด่าด่าไอ้เพชรด้วยซ้ำมันเป็นคนแนะนำด่ามันบอกว่าเฮ้ยทำไมวะไออาชีพเนี้ยฉันไม่เอาหรอกเงินอีดอกกำไรไปร้อยสองร้อยกูจะไปทำทำไม
ใช่ จริงๆเงินยี่สิบเงินสี่สิบเงินร้อยหนึ่งเก็บเล็กผสมน้อยแบบพี่ตองเนี่ยคุณจะเห็นเลยว่าเงินครึ่งล้านนางหาได้ยังไงภายในเวลา
อืม
เจ็ดแปด เดือนนะคะ
ต้องขอบคุณน้องจริงๆ
ใช่ยินดียินดีค่ะโอเคนะคะคลิปนี้เป็น inspiration แล้วก็ใครอยากเป็นตัวแทนจำหน่ายสมุนไพรกับพี่ตองนะคะติดต่อพี่ตองเข้ามาได้เลยแล้วก็อยากจะหุ่นดีอยากจะหุ่นเลอค่าแบบนี้ไม่กลับไปน้ำหนักหกสิบเหมือนเดิมอีกก็
เพราะว่าอืม น้องเพชรด้วยนะของพวกเราเนาะ แน่นอนไม่มีโยโย่ไม่กินแล้วด้วยนะคะ
อุดหนุนพวกเรานะคะแล้วก็ไม่มีเอฟเฟกต์ไม่มีโยโย่ไม่อะไรทั้งนั้นยืนยันได้เลยว่าสมุนไพรของเราปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีสารอันตรายใดๆทั้งสิ้นนะคะ ขอให้น้องๆได้ดูคลิปนี้แล้วเก็บเป็นวิทยาทานแล้วก็เก็บไว้เป็นประสบการณ์ตัวเองถ้าเกิดใครอยากจะเริ่มต้นกับอาชีพการค้าขายออนไลน์เนาะ
ไม่ยากนะ
ไม่ยากไม่ยากจริง
ใช่แล้วก็ได้กำไรดีด้วยนะคะ
เล่นโซเชียลบ่อยๆเล่น Facebook เล่น Instagram เล่นอะไรบ่อยๆกล้ามีความมั่นใจอัดคลิปวิดีโอแล้วเพื่อนก็จะรู้ว่าการสร้างรายได้จากโลกโซเชียลมีเดียเนี่ยมันง่ายมากๆเลยค่ะโอเคนะ
ใช่ค่ะ
บ๊ายบายอุดหนุนสมุนไพรพี่ตองด้วยนะคะ
เช่นกันค่ะน้องเพชรด้วยนะไปแล้วค่ะ